สวัสดีครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับกับช่อง Top Snowman นะครับ ช่วงนี้ก็เหมือนเดิมครับ ยังคงอยู่ในมาตรการของขั้นโควิด ของเกาหลีนี้อยู่ในระดับสี่นะครับ แต่ก็ถือว่ายังไม่ถึงขั้นสูงสุด ก็ดูแลสุขภาพครับด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพกันให้ดีๆ ระวังกันด้วยนะครับยังไงก็ อย่าไปคลุกคลีหรือไปจัดสรรสังสรรค์อะไรกับเพื่อนฝูงที่ เป็นกลุ่มเยอะๆหนาแน่นนะครับ ต้องระวังกันด้วยนะครับ แล้ววันนี้ แน่นอนตามที่สัญญากันไว้ว่าเราจะไป ร้านอาหารไทยร้านหนึ่ง ซึ่งผมเนี่ยยังไม่เคยไปร้านนี้เลย อยากจะไป และร้านนี้เนี่ย ผมชอบนะ ที่ดูในรีวิวนะครับ ชอบ location ผมอยากไปดูอยากไปสัมผัสว่า จะเหมือนจริงไหมกับในภาพที่หลายคนเนี่ยลงในบล็อกโฆษณากันนะครับ เดี๋ยวตามไปดูกัน ร้านเนี้ยเกริ่นบอกไว้เลยชื่อร้านว่าเชียงใหม่กรุงเทพ <laughs> จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เส้นทางที่ตั้ง ที่ดูในแผนที่เขาบอกว่าอยู่ หลังสถานีเทจันยอกนะครับ ต้องไปด้านหลังสถานีเทจันยอกถึงจะ เจอที่ตั้งของร้านนะ เดี๋ยวเราจะไป ตอนนี้ก็ถึงตรงข้างหน้าเราก็เป็นเทจันยอกแล้วนะครับ อยู่นี้ ก็สัญลักษณ์เทจันยอกก็ สัญลักษณ์เทจันยอกก็จะมีเยอะนะครับ คือรอบๆเนี่ยเป็น พูดง่ายๆว่าเจริญมาก เป็น ศูนย์รวมใจกลางหรืออะไรที่แบบว่าเมื่อก่อนเนี่ย ถ้าย้อนยุคไปจะหนาแน่นที่สุด หนาแน่นที่สุดในจังหวัดเทจันนะ ด้านขวามือที่รถบัสเห็นนะฮะ ก็จะเป็นตลาด ซ้ายมือนี่ก็จะมี นี่ฮะ บ่งบอกถึงว่าข้างหน้านี่คือสถานีรถไฟนะครับ ก็จะมีแลนด์มาร์คเป็น หัวรถจักร สมัยเก่าๆ ไม่ใช่ของจริงนะ ของที่ทำขึ้นมา ส่วนด้านหลังของผมนะ ถ้าถ้าถ้าใครเคยมาเดินแล้วก็จะเป็น 여기 뭐야 여기 시장 뭐 이름 뭐야
중 앙시장.
여기 ตลาดชุมังนะครับ ชุมังชิจัง
중앙.
อาชุมัง
동, 동, 가운데.
พูดพูดง่ายๆว่า ใต้ดินก็จะเป็น ชีฮังซัมกานะครับ ข้างบนก็จะเป็น
지하 상가.
ข้างบนก็จะเป็นช่วงชิจังนะครับ
중앙.
รถ บัสเดี๋ยวเราไป ข้างหน้านี่เป็นเทจันยอกนะครับ เมื่อก่อนนี้ยังไม่เจริญขนาดนี้นะ เทจันยอกเมื่อแปดปีที่แล้วที่ผมมานะครับ ยังไม่เจริญขนาดนี้เลย ก็ถนนยังเป็นทางอ้อมที่จะไปด้านหลัง ตรงกลางเนี่ยยังไม่ได้กดยังไม่ได้ขุดทางเป็นสี่แยกนะครับ ตรงนี้ยังเป็นสามแยกอยู่เมื่อแปดปีที่แล้วนะครับ Building สองตึกนี้ก็จะนานแล้วนะเห็นนานแล้วครับ เป็นพูดง่ายว่าเป็นสัญลักษณ์ของเทจอนยอกเลยก็ว่าได้ ใครอยากมาเทจอนยอกพูดไม่ถูกก็จะจะมีตึกสูงๆอยู่สองตึกนะครับ เป็นตึก เค อาร์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นตึกที่ทำงานของอ่าสาย เกี่ยวกับรถไฟนะครับ ทางการรถไฟอะไรประมาณนี้นะครับ ของเทจอนยอกนี่ฮะ นี่คือด้านหน้าของเทจอนยอกนะครับ สถานีเทจอนนะครับ สถานีรถไฟ ดูเหมือนจะอยู่ในหลืบมากเลยนะฮะ ที่จอดรถก็ ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ น่าจะเป็นร้านนี้นะ น่าจะเป็นร้านนี้แหละ ใช่ปะ อ่าใช่ นี่ไง อุ๊ 어떡해 여기 어디야? <laughs> อ๋อ อื้อหือ อยู่ในหลืบมากเลย คนเยอะด้วย ทางเข้า เขาให้เข้าทางนี้นะฮะ 없어?
자리 없어. 어, 자리 있어, 나가잖아. 아, 기다려. 얘기해 보겠지.
เหมือนจะคนเยอะนะ พูดง่ายๆว่าต้องรอเข้านะครับ คนเยอะมากเสาร์อาทิตย์ โอ้โห เยอะจริงๆเออมีโต๊ะว่างแต่ไม่อยากนั่ง เสาร์อาทิตย์มาตรงเสาร์อาทิตย์พอดีคนเยอะมาก ก็ ทางเข้าหายากนิดนึงนะครับ ก็ด้านหน้าเหมือนกับตึกแสดงละครเวทีอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะไม่แน่ใจ ก็จะจอดรถบริเวณนั้นนะครับและที่จอดรถยากมาก ก็ถ้ามาช้าก็ที่จอดรถเต็ม ก็ต้องหา ที่จอดรถ บริเวณใกล้เคียงเอานะครับ หลังจากนั้นก็จะเดินเข้าซอยมานะครับเข้าซอยเล็กๆไงก็เดินเข้าซอยเล็กๆมาเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะครับ สองข้างทางก็จะเป็นป่าพูดง่ายๆว่า เป็น บ้านเรือนสมัยก่อนที่เขามาบิ้วทำมาทำใหม่เป็นร้านอาหารนะครับ ส่วนที่เห็นตรงนี้ก็คือ ทำเป็นสไตล์แบบ บ้านเก่าๆมาทำร้านอาหารนะฮะแต่เป็นร้านอาหารเชียงใหม่นะครับ แต่ก็จะมีชื่อหนึ่ง เดี๋ยวผมจะ เก็บภาพมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับตอนท้ายนะครับ ส่วนเมนูก็มีเยอะเหมือนกันนะครับเมนู เดี๋ยวจะมาลองชิมดูว่า มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ
위에 올라와 있는 거 고수고요. 고춧가루 좀 매우세요. 땅콩가루고 라임 뿌려서 같이 섞어주세요.
นี่ผัดไทยนะครับอันนี้นะ เห็นชัดนะ เดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะครับว่าจะอร่อยไหมแค่ผัดไทยกุ้งสด อืม ถือว่ารสชาติโอเคได้ครับเป็นรสชาติที่แบบ ไทยแท้ไทยแท้ ด้วย อร่อยอร่อย แค่เมนูผัดไทยเมนูแรกที่มาถือว่าอร่อยแล้วครับ โอ้ 맛있겠다. 어, 왜 씹 먹어? 배고파. 음, 맛있어.
กุ้งตัวใหญ่ๆ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวไปกินทีหลัง อันนี้ เด็กเขาเพิ่งเอาผักออกนะครับ เป็นข้าวผัดกุ้งนะครับ ส่วนอันนี้เป็นข้าวซอยนะ เป็นคำซ้ำดา ส่วนนี้เป็นข้าวซอยนะครับ ก็ เห็นบอกว่าเป็นข้าวซอยเชียงใหม่ด้วย ไม่รู้ว่าจะรสชาติเป็นไง เดี๋ยวต้องลองดู ส่วนนี้เด็กเอาออกเมื่อกี้ข้าวผัด เกือบจะหมดแล้ว อร่อยอร่อย ถ้าจะให้ดีต้องเป็นข้าวซอยเนื้ออย่างเงี้ย มาถึงการแกะกุ้งครับ ถ้าเป็นเชียงใหม่นะเมนูหัวกุ้งเนี่ยฮิตมากเลย ตอนที่ผมทำงานอยู่เชียงใหม่อะ ชอบกินหัวกุ้งทอดนะ อ่าเฮ้ยโยกิพัดโปงแกง มีเล้ง เล้งก็มีนะที่ 이거 써있어 อาหารทะเลจานทอดเนี่ย ในเมนูจะเขียนนะว่า เขาจะเขียนว่า อาหารทะเลจานทอดเห็นไหมฮะ เมนูก็ถือว่าไม่เยอะแต่ก็ เป็นเมนูที่ได้รับความนิยมกันเยอะเหมือนกันครับ อย่างอาหารทะเลจานทอดเงี้ยที่เขาเขียนไว้ ก็มีพวกปูนี่มีปลา มีกุ้ง ทอด มัสมั่น มัสมั่นหมูก็มี ก็พูดง่ายๆว่าจะมีมีมีเมนูทั้งของเชียงใหม่ด้วย เมนูภาคเหนือ แล้วก็เมนูภาคกลาง <coughs> เมนูภาคกลางก็จะมีไม่เยอะนะครับ เมนูภาคกลางก็จะมีแค่สองสามอย่าง มีผัดกงแกงนี่ผัดกงแกงนี่ เป็น อะไรอ่ะ อ๋อปูผัดผงกะหรี่ แต่เขาเขียนเป็นผัดผงแกง เนี่ยปูผัดผงกะหรี่ หน้าตาก็ มัน อย่างเราเคยชินกับคำว่า สมบูรณ์โภชนานะฮะ ก็จะมีเคอรี่นะฮะกะหรี่ผงกะหรี่เป็นสีเหลืองผัด แล้วก็มีปูทอดปูนิ่ม แต่นี่ไม่ใช่ แต่ก็จะเป็นอีกอย่าง แต่ว่าอร่อยครับก็กินเกลี้ยงเหมือนกันนะฮะ ถ้า ถ้าข้าวซอยเนี่ย เป็นข้าวซอยเนื้อ <coughs> แล้วเส้นกรอบกว่านี้ จะอร่อยมาก แต่ถ้าวัตถุดิบคือมันวัตถุดิบครับติดที่วัตถุดิบมันยากนิดนึง เรียบร้อยนะอิ่มเรียบร้อยแล้ว ทางออกทางเข้านะครับก็จะอยู่ด้านหลังนะฮะต้องเดินผ่านประตูใหญ่มาอีกก่อนนะครับ แล้วก็จะมาเจอน้ำตกตรงนี้นะ นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานนั่งเล่น ถือว่าโอเคอะอากาศ
아까 거기?
แต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายๆช่วงเย็นเนี่ย ผมถือว่าถ้าทำความสะอาดนิดนึงนะฮะจะโอเคมากเลยนะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็เมนูก็ อิ่มกันไปนะครับกับ เมนูแนะนำร้านที่ร้านเชียงใหม่นะครับ ที่ร้านเชียงใหม่อันนี้ประตูนี้เข้าไม่ได้นะครับ ต้องไปเข้าอีกประตูหนึ่งต้องเดินตรงไปอีกนิดนึงนะเข้าประตูนั้นนะประตูนี้เขาไม่ให้เข้านะครับ ก็ถือว่าอาหารที่นี่อร่อย แล้วก็โอเคใช้ได้เหมือนกัน นะครับถ้าจะมาลองก็ จอดรถด้านหน้า <coughs> ยากนิดนึงนะครับ ถ้ามาเวลาเที่ยงรับรองว่ายากนะครับ อาจจะมาเช้าหน่อย หรือบ่าย ก็สามารถที่จะ มีที่สำรองนั่ง แล้วก็รับประทานอาหารได้นะครับ เมนู ถือว่าพอประมาณไม่เยอะไม่น้อย ผมให้คะแนนที่นี่ก็ ถ้าเต็มสิบผมให้ประมาณเจ็ดดาว เจ็ดเต็มสิบพอนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเจอกันข้างหน้าครับว่าผมจะพาไปที่ไหน ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับโควิด ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็กด Like กด Share ถ้าชอบนะครับ เป็นกำลังใจให้เราสำหรับการเดินทางไปท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวหรือจะตกปลา คราวหน้าจะไปที่ไหน ติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ